ก็จะมาถ่ายแบบอีกครั้งหนึ่งนะฮะเป็นแบบไม่รู้ พุ่งกับบอสบอกว่าบอสนอพูดว่า ให้มาถ่ายงานอีเวนต์งานแบบชื่อกีฬานะครับผมก็แต่งตัวอยู่เนี่ยผมจะไปฮะแต่ไม่รู้ว่างานอะไรไม่รู้ แต่นี่มันมีระแวงระแวงหันกล้องดูหันกล้องดูมันตกลงงานนี้นะต้องรอคนข้าวเสร็จหรืออะไร ให้แต่งตัวมาตั้งแต่เช้าตั้งแต่เช้าเลยฮะ
ครับไปดูกันครับไปดู
นี่อ่ะ
ไปครับไป
ดูชุดใจเลยครับวันนี้ แต่งตัวซะดีแบบ ไปงานแต่แบบ มันจะโพสท่าแบบ อย่างนี้เลย ให้มาลงเข่านี่นะ
ไปไปครับถ่ายแบบถ่ายแบบครับเซ็งเซ็ง้เกะเกะเกะเซ็งเซ็งเซ็ง
โอ ย แบบอย่างของมันเลยเดี๋ยวเอาถุงมือก่อน
เซ็ง โอ้
เนี่ยมันละชลาคันชลาก็แต่งเพลงเลยละมัน
ซุปตาครับวันนี้ซุปตาพาซุปตามาครับ
นี่คืองานถ่ายแบบครับวันนี้ งานนี้มาถ่ายแบบ มันแบบอย่างเนี่ย นะครับ ให้มาลงเข่าคุณ
นี่แหละครับงานอีเวนต์ช่วงนี้ค้รับ
โอ ยอีเวนต์อีกแล้วอีเวนต์อีกแล้ว
เอาเถอะเอาเถอะมันสิหมดรถแล้ว
นะครับข้าวยังเยอะนะครับช่วงหน้านี้ใครท่านใดที่สนใจให้ผมเป็นคนข้าวนะครับ ผมจะพูดให้ฟังนะครับท่านใดติดต่อมาได้ครับขนข้าวหรือว่ามัดข้าวเกี่ยวข้าวไม่ว่างครับ ไม่ไปแน่ๆครับ ผมแต่งตัวสเต้ให้ผมมาลงข้าวนี่นะ โอ้ยรีบมาตั้งแต่เช้า โอ้ยมีเฮอเว้าอีกแล้วมีเฮอเว้าอีกแล้ว
ครับ
ครับ
เซ็งแล้วปะแกไม่ออนซุปตาโจนี่ ดูแล้วครับน่าจะหมดรถก่อน ปู้กลัวจะแต่งตัว
เชื่อที่
หลังจากหายไปหลายวันครับโทรศัพท์พังครับถ่ายคลิป 3-4 คลิป
มัน
กลับมาอีกครั้งครับเดี๋ยวมาดูซุปตาทำงาน
ร้องเพลงให้ฟังเลยสื่อคือสื่อกัน
จะเจ๊งแล้วจะลาเอาเร็ว
อะไร
เอาข้าวลงข้าวลง มาเนี่ยแต่งตัวซะนะ
แต่งตัวโคตรเท่ให้มาลงข้าวใช่ไหม
แต่งงานแต่งงานแต่งงาน เป็นงานครับซุปตาในรับงานอีเวนต์ครับ ห่างหายกันไปหลายวันครับ กลับมาอีกครั้ง <laughs> โอ้สุดยอดครับซุปตาเนี่ย
วันนี้ข้าวยังไม่สุกครับตรงนี้ข้าวสุกแน่ๆผมว่า วันนี้เป็นวันพฤหัสพรุ่งนี้จะเป็นวันศุกร์ครับ
เอาละโอเคเอาคนใจมอมจ้ะ
ข้าวจากนี้ ปั่นเลย
บรรยากาศทุ่งนาครับ
รู้อยู่มาหลอกใช้กันนะรู้นะรู้นะ
โอ้โหครับซุปตาของเรา ขนข้าวอีกนึงครับ
ป๋านอเนี่ยผมจะพูดให้ฟังนะครับ ถ้าหิวข้าวเมื่อไหร่ จากดงหลวงไปถึงนู่น ริมโขงพาผมไปกินข้าวทุกเย็นทุกเย็น จะกินอะไรไก่กันนักกันหนาหิวข้าวหิว
อย่าสุดลายตัวเทพอัพแหละ
ไอ้
ฮะอะไรต่ออะไรกินยองกัน เอาละโอเค เดี๋ยวติดตาม EP 2 ครับผม
โอ้ไปจับตึกเลย มากันไปค้นเข่าครับวันนี้ การขี่รถต้องระมัดระวังครับระวังความอันตรายครับ อันนี้ก็นั่งหนานะครับเนี่ยนั่งหนาขี่รถมันต้องนั่งหนานั่งนี่ครับ
ครับ VP ครับ
ในว่างเลย
พี่
VP
นั่งหนาครับเฮ้ยขี่รถ
ก็ไว้เลยคือเขาเลย
ไปไว้เลย
VP ครับ
ขี่รถต้องไปนั่งหนานี่คือถูกต้องนะนั่งหนาถ้ามีฝากระโปรงนั่งฝากระโปรงครับ
เอาละครับติดตามซุปตาต่อไปครับ ครับเช้าๆครับไม่เช้าแล้วสายครับ มาดูซุปตาครับซุปตาขนข้าวเข้าวันนี้จะมีซุปตายากครับ แล้วก็ เสียสุรินทร์ครับเจ้าของรถหกล้อก็อยู่โน่นกันมัดข้าวอยู่ นี่ก็ซุปตากำลังมา ฝั่งนี้ก็จะเป็นเสียเกะครับ เสียเกะก็ขนข้าวอยู่ครับ ฝั่งนี้ซุปตาครับไหวครับสุดยอดมากครับ ได้ใช้ย้อนเล่าแล้วครับซุปตายาก สุดยอดอีหลีครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว ชมกันเรื่อยๆครับ EP นี้ยาวๆครับ ซุปตายากไหว มีเยอะเว้า
มีเฮาเว้ามีเฮาเว้า
ครับ ติดตามต่อไปครับ EP นี้ยาวครับต่อเนื่องสีข้าวนั่นแหละครับ ทั้งเฮ็ดทั้งจมครับซุปตามานี่ เป็นงานนี่ครับได้ย้อนเพื่อนแล้วครับทุกนี้มาเกี่ยวเพื่อนมาเกี่ยวซอยครับ อันนี้ก็เสียเกะครับ เสียเกะไอด้าครับ เสียยาครับลำวงเป็นเหตุครับ เป็นไงครับซุปตาวันนี้ มีเยอะเว้า ไม่พูดไม่จาครับซุปตาวันนี้ เออครับ
มีเฮาเว้ามีเฮาเว้า เหมย
คาก
เหมยมันเหมย
คากครับซุปตาวันนี้
โอ้ย
ได้ย้อนเล่าแล้วครับ ดูครับซุปตาไปแล้ว
ไอ้จะโกรธอีกเหรอ
ติดตามไปเรื่อยๆครับ EP นี้ยาวๆกระเซ็นนี่ยากตะเก เรียบร้อยดีครับ ซุปตา ช่วงนี้เวียนหัวนิดนึง <laughs>
มันขี่เครื่องบินมาก่อน เคยขี่เครื่องบินคอปเตอร์
เอาครับจุดนี้ครับอีกจุดหนึ่งครับ เป็นไงครับขึ้นมาแล้วโอ้โห
เป็นคนชอบเรื่องเสียวๆ เสียวยังไงยิ่งชอบ
EP นี้โคตรยาวครับ ไม่ได้เหนื่อยขนข้าวเมื่อยสุกรถ
ขึ้นล้านครับไปไว้ล้านครับจีสีครับวันนี้ นะครับตัวนี้ตั้งกับคุกคักคุก มันโนเจริญมาได้ครับมันจะน้ำกันตั้งนาครับ นะครับ ตอนเย็นจะสีเริ่มสีเขาครับมันเนี่ย
ใครเห็นแล้วก็ตามมาครับ
และซีมีรายการอีกรายการหนึ่งรายการหยังคือปาร์ตี้แคมปิ้งครับ
ครับผม เรื่องนี้
นอนเอาปืนผายิงหนูกับแมลงเนี่ยนะครับ เอาแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับเอาแบบบ้านเฮานะไทดงเดอะซีรีส์นะการันตีนะครับ ไปเบิ่งครับยามกลางคืนครับเวลาเอาปืนผายิงหนูนะครับเป็นปืนไม้นะครับเฮ็ดเองครับ สกู๊ปตัวนี้นะเป็นสกู๊ปที่ ทำและใช้กำลังมากครับลงทุนเยอะครับงานนี้นะครับ
น่าจะละหลังจากเกี่ยวข้าวครับหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จครับ
บ่เคย รถมันหนักข้างหลังเราก็นั่ง
EP นี้ครับติดตามดูครับ
ไปไป
จะขึ้นไหมครับโอ้โหครับ
ทุกคนโลตัวมา เอาล่ะ รถ
จะขึ้นไม่ขึ้นครับมาลุ้นดูกันครับ ภาพอาจจะไม่นิ่งนะครับ เราทำกันตามงบประมาณครับ ติดตามดูครับ
พ่อของแล้วครับบ้านนี้ ใช้งานผมดีนักใช้งานผมดีนัก เป็นไงครับเป็นไงครับ <laughs> เพิ่นอยากเพิ่นว่าเดี๋ยวถ่ายสกุปนั่นสกุปนี่ เดี๋ยวทันแล้วนะมันเหนื่อยแล้วผมเหนื่อยแล้วเอาลงเองครับนี่ปาโน่ลงเองเลยนะครับ เบื้องนี้ของมึงไงของมึงไงของครับช่วงนี้ ฮ่าฮ่าหันหน้ามาเนี่ยหันหน้ามาเนี่ย ให้หันหน้ามาเนี่ยนะอายกมือให้ FC ดูเร็ว FC ดูหน่อยนี่นี่นี่ปาโน่นี่ปาโน่ครับปาโน่ นะครับ ผู้เสียรถกับทีมงานผมมานำกับเสียรถบ่ว่างครับ ติดภารกิจเกี่ยวข้าวนะครับ เสียรถนะครับ ฮะ โอ้ย เหนื่อยจังเลย อ่ะสู้กันไว้สู้กันไว้ ใจสู้หรือเปล่า ขาด